เปิดประเทศขี้ระแวง นักท่องเที่ยวแหกกฎ โรงแรมบางแห่งออกแพ็กเกจหลอกลวง ฟังตามหัวข้อแล้วอาจจะงง ทั้งเปิดประเทศขี้ระแวงคือคนออกกฎอะขี้ระแวง แล้วก็นักท่องเที่ยวไม่ยอมอยู่ในรูปในรอยที่เขาวางเอาไว้ หมายถึงว่าส่วนน้อยครับ ส่วนน้อย ส่วนใหญ่ก็เป็นเด็กดีก็ทำตามที่กฎระเบียบ แล้วก็โรงแรมบางแห่งก็ส่วนน้อยอีกเหมือนกัน ที่มีแพ็กเกจที่อาจจะทำให้นักท่องเที่ยวเข้าใจผิด อย่างเช่น จ่ายแต่ค่าห้อง ไม่ได้จ่ายค่าตรวจโควิดกับค่ารถมารับ หรือว่าจ่ายมาปกตินั่นแหละ แต่ว่าพอตอนจะตรวจจริงปุ๊บก็ไม่ได้มีบุคลากรทางการแพทย์มาตรวจ หรือว่าพาไปตรวจที่โรงพยาบาล คือไม่ได้มีการตรวจตามรูปแบบที่เขาวางไว้อะ หรือว่าคนแบบอาจจะไปจองมาผิด ไปจองแต่จองห้องอย่างเดียว คือเว็บจองเนี่ย อย่าง Agoda เนี่ย เราก็เคยออกคลิปไปว่ามีแบบให้จองโรงแรมกักตัวโดยเฉพาะใช่ไหม แต่ทีนี้คือมันมีหลายราคา คือถ้าราคาที่รวมค่าตรวจโควิด ซึ่งเราต้องเช็คให้ดีนะครับ มันจะอยู่ที่ขั้นต่ำก็คือ 3,700 ขึ้นไป แต่ส่วนใหญ่ประมาณ 4-5,000 อันนั้นน่ะคือรวมค่าตรวจโควิดกับค่ารถมารับที่สนามบินแล้ว แต่ถ้าไอ้แบบเห็นถูกๆอ่ะ 1,000 กว่า 2,000 อันนั้นยังนะ ฉะนั้นบางคนจองผิดไง แล้วพอรู้ตัวปุ๊บก็จะติดต่อโรงแรมบอกว่าขอเพิ่มเงินหรือขอคืนเพื่อจะไปจองที่อื่นเนี่ยเขาไม่ให้ พอดีว่าจริงๆตอนแรกก็เผลอมองข้ามข่าวนี้ไป แต่ว่าก็มีเพื่อนบางคนที่ให้เราช่วยเรื่อง Thailand Pass เขาก็ส่งมาบอกว่าเอ้ยแฟนเห็นข่าวนี้แล้วตกใจหรืออะไรเงี้ย ก็อันนี้คือหัวข้อภาษาอังกฤษนะครับ ว่าโรงแรมบางแห่งก็หลอกลวงนักท่องเที่ยวเกี่ยวกับแพ็กเกจ Thailand Pass ซึ่งอันนี้คือภาษาอังกฤษแต่เราไม่ได้พูดอันนี้หรอก เพราะว่าอันนี้เนื้อหาเยอะดีภาษาไทยด้วย มันคือข่าวเดียวกัน อันนั้นภาษาอังกฤษอันนี้ภาษาไทย แต่อันนี้ยาวกว่า แล้วก็ได้รู้ว่าเปิดประเทศขี้ระแวงยังไงบ้าง คือขี้ระแวงเพราะว่าตัวเองเนี่ยวางระบบหละหลวมเอง ที่ว่าบางคนนะใช้แค่ใบจอง Agoda เฉยๆ ก็ขอ Thailand Pass ผ่าน ทีนี้ไม่ได้บอกว่าชี้โพรงหรืออะไรนะ เพราะว่าอย่าทำเด็ดขาดเลย คือ Thailand Pass เนี่ยมีข้อหละหลวมคือระบบ Auto Approve ของวัคซีน คือตรวจแต่วัคซีนอย่างเดียว Auto Approve ก็คือว่าเราได้ครอบเอาเฉพาะตัว QR code น่ะที่ไม่มีตัวอักษรอื่นๆปนเลยนะ เอาเฉพาะสี่เหลี่ยมอันนั้นน่ะ ก็คือเพิ่มเข้าไปตอนขอ Thailand Pass น่ะ บางคนจะได้แบบ Thailand Pass QR code มาภายใน 2 นาทีเลย มันเป็นการ Auto Approve คืออนุมัติแบบอัตโนมัติโดยระบบ เราก็เลยสงสัยว่า เอ้า อนุมัติแบบ Auto Approve เฉพาะไอ้ใบฉีดวัคซีนแล้วไอ้ใบจองโรงแรมกับประกันล่ะ ประกันเฉพาะชาวต่างชาตินะครับ คนไทยไม่ต้องซื้อ แล้วอันอื่นไม่ต้องตรวจหรือ ก็ปรากฏว่าไอ้ตรงนี้แหละที่หละหลวมคือคนไหนที่ไม่ได้ auto approve คือไม่ได้ QR ภายใน2นาทีเนี่ยก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ที่เป็นมนุษย์เป็นคนตรวจเอกสารอันนั้นก็โอเคผ่านก็คือผ่านชัวร์แต่ว่าไอ้ที่ได้ภายใน2นาทีนั่นแหละที่เขาไม่ได้ตรวจนั่นแหละมีบางส่วนเล็ดลอดไปว่าคือเขาไม่ได้ดูไงเนี่ยความหละหลวมเสร็จแล้วก็มาทำเป็นโฆษกเนี่ยของข้าวต้มเนี่ยมาทำเป็นพูดว่าก็นักท่องเที่ยวก็ใช้ใบจองผิดไม่ยอมเป็นใบจองที่รวมแพ็กเกจตรวจโควิดกับรถรับที่สนามบินก็คุณวางระบบไว้อย่างนี้เองอ่ะงั้นก็เอา auto approve ออกสิ แต่เขาไม่เอาออกหรอกเพราะว่าจำนวนคนที่ขอมันเยอะเขาไม่มีปัญญาที่จะพิจารณาได้ทุกคน คือเราต้องยอมรับนะครับว่ามันจะต้องมีความผิดพลาดบ้างถ้าจำนวนคนเยอะๆมันต้องมีความผิดพลาดอย่างเช่นใช้ใบจองผิดหรืออะไรเงี้ยมันต้องมีบ้างแต่ว่าคือตั้งแต่เปิดประเทศเนี่ย1พฤศจิกายนเนี่ยกฎระเบียบต่างๆมากมายเนี่ย คิดว่าทุกคนที่จะมาไทยเนี่ยเขาจะรู้รายละเอียดกันหมดเลยหรือ ขนาดออฟพูดคลิปเกี่ยวกับพวกเงื่อนไขการเข้าประเทศThailand Pass เป็น10 คลิปเนี่ยก็ยังมีคนไม่รู้อยู่ดี ในเมื่อเขาไม่รู้เขาไม่ได้เข้าใจแล้วเขาทำผิดพลาดแล้วจะมาโทษเขาเนี่ยมันไม่ใช่โทษตัวเองนู่น auto approve มีทำไมมีแล้วมันก็ไม่ได้ตรวจใบจองโรงแรมมันก็ต้องมีผิดพลาดเข้ามาประกันก็เหมือนกันอาจจะวงเงินผิดหรืออะไรก็ต้องมีผิดพลาดเข้ามาใช่ไหมจะไปว่าเขาไม่ได้ว่าตัวเองนู่น ครับเดี๋ยวต่อไปเอาตามข่าวนะครับหัวข้อก็บอกว่าเผยเปิดประเทศ22วันพบนักท่องเที่ยวและโรงแรมไม่ปฏิบัติตามมาตรการ มันก็คงมีบ้างแต่มันเป็นส่วนน้อย ไม่จำเป็นต้องมาพูดเลยเพราะทันทีที่พูดเนี่ยกองเชียร์ก็เอาเลยอ้าวเนี่ยเห็นไหมพวกนักท่องเที่ยวเนี่ยเอาเชื้อโควิดมาแพร่เห็นไหมพวกเนี้ยมันไม่ได้เป็นเด็กดีเหมือนพวกเราจริงๆออฟเดาเอาแหละจากข่าวนี้เขาจะตบโรงแรมให้เข้าชาพลัสให้หมด ก็คืออันนี้มั่วเอาเองนะครับก็ประมาณว่าโรงแรมที่ละเมิดเนี่ยที่ว่าไม่ยอมขายแพ็กเกจตามที่เขาอยากจะขายนักหนาเนี่ย ก็คือโรงแรมที่ไม่ได้เป็นชาพลัสเพราะชาพลัสคือโรงแรมที่อยู่ในโอวาทอ๋อไม่ใช่โรงแรมที่เขาได้ control ได้อย่างดีฉะนั้นจะไม่มีปัญหาแบบนี้แน่นอน ผลการเปิดประเทศนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้ว 85,000 กว่าคนเอ๊ะ นึกว่าถึงแสนแล้วนะนี่ อันนี้ข่าว 22 พฤศจิกายน 85,000 มีติดเชื้อ 112 รายก็คือผู้โชคร้าย สัดส่วน 0.13% คือผู้โชคร้ายเพราะว่า 112 รายนี้จะต้องเสียอิสรภาพถูกส่งไปที่โรงพยาบาลต้องกักตัวอีก 10 คืนไม่นับว่าถ้ามีผู้ติดตามมาด้วยผู้ติดตามถ้าตรวจเป็นลบก็จะต้องกักตัวที่โรงแรมต่ออันนี้คือแทนที่จะมาเที่ยวกับต้องมากักเพิ่มไม่ใช่1คืนอย่างที่อยากได้แต่เป็น10คืนเป็นอย่างน้อยก็คือ112ผู้โชคร้าย พบนักท่องเที่ยวไม่ปฏิบัติตามมาตรการโรงแรมเอาเปรียบนักท่องเที่ยวไม่ขายแพ็กเกจตามมาตรฐานย้ำเปิดประเทศมาแล้ว22วันอ้างไม่รู้ไม่ได้ อ้างไม่รู้ไม่ได้ว่าระบบเนี่ยมันมั่วคือมันหลวมอ่ะอย่างที่บอกอ่ะใครได้ auto approve QR ภายใน2นาทีเนี่ยแสดงว่าเขาไม่ได้ตรวจใบจองโรงแรมแล้วคุณให้มีแบบนี้ทำไมล่ะ ครับ2ย่อหน้านี้ขอไม่พูดถึงแล้วกันก็คือเป็นการรายงานสถานการณ์โควิดโลกนะทั้งที่ตัวเองจะเปิดประเทศเนี่ยนะแต่ก็ยังรายงานโควิดกันอยู่เหมือนเดิมนะว่าประเทศอื่นเขาพุ่งกันยังไงบ้างเนี่ยนะแต่ที่ไม่เคยว่าเลยก็คือประเทศตัวเองตอนที่พุ่งอ่ะ แล้วก็ประมาณว่าเราเปิดประเทศเนี่ยแต่เราจะต้องตั้งการ์ดกันต่อไปนะจะต้องกลัวโควิดกันต่อไปนะ ฉะนั้นไม่รู้เมื่อไหร่จะหายกลัว คือเป็นการเปิดแบบที่ทุกคนจะต้องตัวสั่นแล้วก็จะต้องยอมทำตามมาตรการที่พวกฉันวางเอาไว้ไม่ได้บอกว่าใครวางก็คือเขาต้มเขาก็จะวางมาตรการอะไรของเขาอย่างต่อเนื่องจะเปิดหรือจะปิดเขาก็จะมีหนทางที่จะมาทำให้พี่น้องกังวลได้อยู่เสมอ นะก็ยังจะพูดให้ระแวงเราจะต้องติดตามสถานการณ์ของยุโรปอเมริกาอย่างใกล้ชิดเพราะนักท่องเที่ยวจำนวนมากที่มาไทยเนี่ยจะเป็นนักท่องเที่ยวที่มาจากอเมริกาและยุโรปเอ้า อย่างนั้นก็ไม่ต้องเปิดดีกว่ามั้งถ้าจะระแวง มาระแวงกันต่อนะครับก็อย่างที่บอกนักท่องเที่ยว 85,000 กว่าคนในวันที่ 1-21 พฤศจิกายนติดเชื้อ 112 ราย 0.13% ตรงเนี้ยระแวงกันต่อเลยแสดงเห็นว่านักท่องเที่ยวเหล่านี้เนี่ยที่เราบังคับให้เขาตรวจ PCR ก่อนขึ้นเครื่อง 72 ชั่วโมงแต่จำนวนดังกล่าวเป็นการตรวจพบที่บ้านเราหมายถึง 112 คนเนี่ยหมายความว่าตอนที่เขาตรวจเชื้ออาจจะยังไม่มากพอทำให้ตรวจไม่พบนะไม่วางใจต่างประเทศ คือหาว่าตรวจที่ต่างประเทศแล้วตรวจไม่ละเอียดเลยหลุดรอดมา คือจะให้เป็น0คนเลยใช่ไหม อาจจะมาติดที่ไทยก็ได้ใครจะไปรู้ เราเคยแชร์ภาพใช่ไหมอ่ะตอนที่ ออกันรอขึ้นรถโรงแรมอ่ะอ้างว่ามี QR code จะได้ขั้นตอนเร็วจะได้ไม่ต้องมีความแออัดที่สนามบินอ่ะแต่ไปอัดกันอยู่ตอนรอขึ้นรถโรงแรมอ่ะ แม้ตัวเลขจะไม่เยอะแค่112รายแต่มีความสำคัญ ต่อให้1รายก็เขาก็คงจะพูดแบบนี้ตรงนี้ต้องย้ำไปที่ผู้ประกอบการพี่น้องประชาชนช่วยกันเป็นหูเป็นตาอะไรหรือ มาตรการเหล่านี้อาจมีความขัดข้องไม่สะดวกแต่มีความจำเป็นความจำเป็นก็คือจะเปิดหรือจะปิดฉันก็จะให้ประชาชนตั้งการ์ดกันต่อไป นักท่องเที่ยวไม่ปฏิบัติตามมาตรการ วันนี้ มีการรายงานว่านักท่องเที่ยวบางรายไม่ปฏิบัติตามมาตรการสาธารณสุขของไทยก็คือนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้าร่วมประชุมธุรกิจเข้าทางโครงการแซนด์บ็อกซ์หลักๆคือปฏิเสธการสวมหน้ากากอนามัย ไม่ปฏิบัติตามมาตรการสาธารณสุขเช่นการรวมกลุ่มสังสรรค์รับประทานอาหารร่วมกันนำไปสู่การติดเชื้อ ตรงนี้ไม่มีรายละเอียดเลยนะครับ ก็เขาบอกว่านักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้าร่วมการประชุมธุรกิจ ปฏิเสธการสวมหน้ากากอนามัยอันนี้ไม่มีรายละเอียดว่าปฏิเสธตอนไหน อย่าบอกนะว่าตอนขึ้นโพเดียมพูดก็ต้องให้ใส่หน้ากาก แล้วก็การรวมกลุ่มสังสรรค์รับประทานอาหารร่วมกันคือการประชุมธุรกิจเนี่ยก็คือตอนกลางวันเขาก็ต้องมีการแบบนั่งโต๊ะใช่ไหมในโรงแรมก็จะมีแบบจัดโต๊ะละ10คน10คนโต๊ะกลมอ่ะหมายถึงว่ายังไงห้ามนั่งแบบนั้นหรือยังไง แล้วโปรโมทจริงเลยขอบคุณที่โรงแรมสถานประกอบการโดยเฉพาะชา manager ซึ่งจะต้องถูกแต่งตั้งถ้าเกิดเข้าร่วมกินน้ำชาตรงนี้นะครับทุกที่เลยถ้าเป็นโรงแรมเราคงพอเข้าใจได้ว่ามันต้องมีอยู่แล้วแต่ว่าพวกอย่างอื่นก็จะต้องมีน้ำชา manager ด้วยเหมือนกันนะ คือเนี่ยแหละเป็นเพราะว่ากินน้ำชาของเราเนี่ยก็เลยเป็นเด็กดีอยู่ในโอวาทของเราฉะนั้นทุกคนจะต้องไปกินน้ำชาด้วยกัน ก็อย่างที่บอกไงครับไม่มีรายละเอียดว่าอย่างการรวมกลุ่มสังสรรค์รับประทานอาหารร่วมกันเนี่ยเขาจะทำได้ยังไงล่ะก็คือโรงแรมก็ต้องเป็นคนจัดให้ใช่ไหมหมายถึงว่าจัดเป็นอาหารกลางวันหรืออะไรอย่างเงี้ยที่นั่งโต๊ะอย่างเงี้ยหรือจะบอกว่าเขาแอบไปเจอกันในห้องไปนั่งกงเหล้ากันอันนี้ไม่มีรายละเอียดเบื้องต้นบุคลากรเจ้าของพนักงานช่วยเป็นตัวแทนประเทศไทย ในการสังเกตความผิดปกติและการไม่ปฏิบัติตามมาตรการมีการตักเตือนเบื้องต้นแล้วและขอความร่วมมือนักท่องเที่ยว จริงๆเอาคิดว่ามันไม่มีความจำเป็นต้องมาออกข่าวคุณจะเตือนก็เตือนไปพูดมายังไม่รู้เลยมีบทลงโทษอะไรบ้างหรือเปล่าที่สมมติว่าถ้าเกิดใครไม่ปฏิบัติตามเนี่ยนะถ้าเกิดไม่มีเนี่ยนะยังไงอ่ะก็คือเตือนก็เตือนไปดิแล้วมาออกข่าวทำไม ออกข่าวให้คนแบบว่านี่ไงไอ้พวกนักท่องเที่ยวมันจุดๆๆๆปกติเวลาเราจะเตือนเขาเนี่ยนะอันนี้ไม่รู้เหมือนกันคือเตือนครั้งแรกแล้วก็มาฟ้องพ่อเลยหรือเปล่าหรือยังไงก็คือปกติเตือนแล้วโอเคเขารับรู้แล้วถ้าเกิดเขายังทำผิดซ้ำอีกเนี่ยเราถึงจะค่อยยังไงต่อแต่ว่าอันนี้คือเหมือนแค่รอบแรกก็มาฟ้องพ่อเลย อ๋อตรงนี้ก็บอกอยู่ การไม่สวมหน้ากากอนามัยในที่อ๋อนี่มันกฎเดิมของเราตั้งแต่โบราณตั้งแต่เริ่มโควิดก็อย่างเงี้ยไม่ยอมเปลี่ยนนะไม่สวมหน้ากากอนามัยในที่สาธารณะรวมทั้งการทำกลุ่มกิจกรรมร่วมกันถือว่าเป็นความผิดมีโทษปรับสูงสุด 20,000 บาท ไม่สวมหน้ากากเนี่ยปรับ 20,000 บาทประกาศในราชกิจจานุเบกษาเรียบร้อยแล้วคงต้องเรียนย้ำว่าชา manager ไม่ต้องกลัวนักท่องเที่ยวจำเป็นต้องร่วมมือหากไม่ร่วมมือมีความผิดสามารถดำเนินคดีไปตามความผิดได้ตกลงมาเป็นลูกค้าหรือมาเป็นนักโทษ เราได้คำใหม่แล้วว่ะไม่ใช่นักท่องเที่ยวเป็นนักโทษเที่ยว ประเทศเราไม่ได้บอกประเทศไหนประเทศเรากำลังต้องการนักโทษเที่ยวก็คือมาทั้งให้เงินด้วยแล้วก็ต้องมาเป็นนักโทษอยู่ในประเทศนี้ด้วย นักโทษเรื่องโควิด คือถ้าใครจะเถียงว่าเอ้านี่เราใจดีมากแล้วนะเราเปิดเนี่ยให้63ประเทศกักตัวแค่1คืนเนี่ยเราใจดีมากนะดูประเทศอื่นสิยังต้องแบบบางทีเดี๋ยวก็ปิดไม่ให้เข้าเลยบ้างต้องทำอะไรขอวีซ่าอีกไอ้นี่เราฟรีวีซ่าด้วยนะอะไรเงี้ย เราใจดีมากนะ จ๊อบมองต่างมุมว่า คือพวกประเทศอย่างยุโรปเนี่ยที่พอโควิดพุ่งอาจจะมีการปิดไม่ให้เข้าเลยเพราะว่าไทยอาจจะเป็นความเสี่ยงสูงหรืออะไรก็ว่ากันไปเนี่ยหมายถึงตอนนี้ไม่ได้ปิดนะครับแค่ยกตัวอย่าง อันนั้นคือเขาไม่ได้ง้อเราไง คือเขาง้อพวกเดียวกันเองก็คือในทวีปเดียวกันให้เดินทางไปมาหากันแต่เขาไม่ได้ง้อเราไงฉะนั้นเขาจะยังไงก็คือเราก็ไปว่าเขาไม่ได้เพราะเขาไม่ได้ง้อเราแต่เรานี่คือง้อเพราะเราก็พูดอยู่มีนาปีหน้าอยากจะเอา1 ล้านคนคือเราโคตรง้อแต่ว่าเราก็กระทำกับคนที่เราไปพยายามเนี่ยการท่องเที่ยวเนี่ยคือพวกฝ่ายขายเนี่ยก็พยายามไปสร้างภาพว่าโอ้โหสวยงามปลอดภัยสารพัดแต่ว่าก็สุดท้ายคือโดนล่อลวงโดยการท่องเที่ยวมาเป็นนักโทษเที่ยวในประเทศนี้ ถ้าเราบอกว่าเราก็ไม่ได้ง้อเขาเหมือนกันหรืออะไรเงี้ยก็เป็นอีกเรื่องนึง ก็คือถ้าเราไม่ได้ง้อเนี่ยแต่เขาอยากจะมาเองเนี่ยจำนวนมันก็จะไม่ใช่หลักหมื่นก็คงจะเป็นแค่หลักพันเพราะจะต้องแบบคนจำเป็นมากๆจริงๆถัดมาอันนี้คือนักท่องเที่ยวไม่เป็นเด็กดีแล้วก็ปัญหาโรงแรมเอาเปรียบนักท่องเที่ยวก็ย้ำว่าเป็นส่วนน้อยนะครับ โรงแรมจำนวนมากให้ความร่วมมือกันภายใต้มาตรการสาธารณสุขอย่างแข็งขัน เขาก็ต้องร่วมมือครับเพราะว่าถ้าเกิดเขาไม่ร่วมมือเนี่ยคือเขาก็ไม่ได้ลูกค้าเพราะว่านักท่องเที่ยวจะถูกโยนให้กับที่เข้าระบบกินน้ำชาเท่านั้น มันเป็นการที่ต้องพยายามอย่างแสนสาหัสเพื่อที่จะกลับมาได้เพียงแค่เศษเนื้อเศษกระดูกเหมือนเดิมเท่านั้นเอง ก็อีกมุมหนึ่งที่มีโรงแรมที่เอาเปรียบนักท่องเที่ยวเข้าเกณฑ์หลอกลวงแม้จะเป็นส่วนน้อย โดยก่อนที่นักท่องเที่ยวจะเข้ามาไทยจะต้องผ่านเงื่อนไข Thailand Pass ฉีดวัคซีนครบ2เข็มตรวจ PCR ก่อนเดินทาง72ชั่วโมงมีการซื้อประกันสุขภาพ 50,000 US ดอลลาร์ อ๋ออันนี้ขอแทรกอีกนิดนึงว่าส่วนของนักท่องเที่ยวเนี่ยที่ก่อนหน้านี้บอกว่าไม่ควรจะต้องมาออกเป็นข่าว ใช่ไหมเตือนก็เตือนไปแล้วเกิดเตือนแล้วยังทำอีกก็จะลงโทษ 20,000 หรืออะไรก็ว่ากันไป แต่ว่าส่วนของโรงแรมเนี่ยควรจะเป็นข่าวประจาน ว่าโรงแรมไหนที่ทำแต่อันนี้คือก็เหมือนเดิมก็คือเรารู้แหละจงใจพูดให้กองเชียร์เห็นไหมอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็พวกโรงแรมมาเข้ากินน้ำชาของฉันให้หมด และสิ่งสำคัญในกรณี Test and Go เมื่อมาถึงจะต้องมีรถรับส่งจากรับอย่างเดียวไม่มีส่ง ตรงไปที่โรงแรมที่พักไม่ให้มีการแวะที่อื่นและเข้าพักโรงแรมมาตรฐานชาพลัส โดย มีการตรวจ RT-PCR ทันทีโดยโรงพยาบาลคู่ปฏิบัติการ เห็นไหมบังคับว่าจะต้องเป็นโรงแรมกินน้ำชา plus เท่านั้นที่จะรับลูกค้ากลุ่ม Test and Go ไปได้ แล้วขอพูดถึงเรื่องประกันนะครับ ประกัน 50,000 US ดอลลาร์เนี่ยถ้าเป็นยี่ห้อที่ซื้อในไทยนะ ไม่ได้บอกว่าทุกบริษัทนะเป็นอันที่ออฟเคยออกคลิปว่าซื้อยังไงไปเนี่ยอันนั้นอ่ะก็จะครอบคลุมว่าถ้าเราตรวจคือเรามาถึงโรงแรมเราก็ต้องตรวจโควิด1ครั้งใช่ไหมถ้าผลเป็นบวกเราจะต้องถูกส่งไปที่โรงพยาบาลไปกักตัว10คืนถ้าเป็นคนไทยเขาบอกว่าไม่ต้องซื้อประกันเพราะว่ามีสิทธิการรักษาพยาบาลอยู่ แต่ถ้าเกิดเป็นคนต่างชาติก็คือให้ซื้อประกันตรงนี้และประกันตามที่เคยบอกก็คือครอบคลุมถึงแม้ว่าจะไม่มีอาการเพราะว่าปกติถ้ามีอาการของโควิดก็ประกันต้องจ่ายอยู่แล้วแต่เกิดไม่มีอาการเราก็กังวลว่าจะจ่ายหรือไม่จ่ายก็คือปรากฏว่าจ่ายนะครับ แต่ทีนี้คือไม่ได้บอกว่าจะเป็นทุกยี่ห้อหรืออะไรก็คืออาจจะต้องถามทางบริษัทประกันที่เรามีอยู่ แล้วก็อันนี้คือว่ามาก่อนแล้วแล้วก็ค่อยมาชมทีหลังที่ผ่านมามีการรายงานย้ำมาตลอด ซึ่งต้องเรียนว่านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี แต่ที่รายงานวันนี้ว่ามีนักท่องเที่ยวจำนวนน้อยที่จองโรงแรมผ่านเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันเป็นเฉพาะการจองห้องพักไม่รวมแพ็กเกจ รถรับที่สนามบินไม่มีการซื้อการตรวจ RT-PCR และ ATK เดี๋ยวนะ ATK เขาก็ไม่ได้ให้ซื้ออยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ซึ่งที่ผ่านมากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากระทรวงต่างประเทศรองอธิบดีกรมการกงสุลได้ชี้แจงว่าหน่วยงานที่รับผิดชอบทั้งหมดได้ทำงานอย่างหนัก ชี้แจงไปที่เว็บไซต์ agoda booking.com ขอความร่วมมือเพราะหากนักท่องเที่ยวทำไม่ครบถ้วนจะถูกปฏิเสธ Thailand Pass ไม่มีสิทธิ์เดินทางเข้าราชอาณาจักรกฎระเบียบที่ยุ่งยากก็ไปสร้างความยุ่งยากให้เขาอีก คือจะให้เขาทำยังไงครับจะให้เปลี่ยนโรงแรมในไทยในรายชื่อของเว็บพวกนี้ให้เป็นชาพลัสให้หมดหรือยังไง อย่าลืมว่าคนไทยในประเทศก็สามารถใช้เว็บไซต์ทั้ง Agoda ทั้ง Booking เนี่ยในการจองโรงแรมปกติได้ฉะนั้นเขาไม่สามารถจะไปเปลี่ยนทุกโรงแรมให้เป็นชาพลัสได้ ก็ถ้าคิดในแง่ร้ายนิดนึงก็เหมือนกับไปบีบเขาทางอ้อมเหมือนกันบอกว่าจะต้องลงแต่โรงแรมชาพลัสนะแต่ชาพลัสเองเนี่ยก็ไม่ได้ขายแต่แพ็กเกจตรวจโควิดและรถรับส่งใช่ไหมก็คือขายห้องธรรมดาด้วยเหมือนกันฉะนั้นก็ไม่มีทางลงข้อมูลแต่ไอโรงแรมที่รวมแพ็กเกจตรวจโควิดซึ่งราคาประมาณ 4-5 พัน เนี่ยออกกฎมากมายแต่มาบอกว่าอ้างไม่รู้รายละเอียดไม่ได้ ทำไมจะไม่รู้ไม่ได้เพราะว่าการประชาสัมพันธ์ของคุณนั้นเนี่ยมันก็คือแค่ผ่านสถานทูตเท่านั้นเองเหมือนเขาจะคิดว่านักท่องเที่ยวจำนวนมากมายเนี่ยจะต้องมารู้กฎเกณฑ์ของพวกฉันให้หมดหรืออะไรอย่างเงี้ยแสดงว่า1ล้านคนต่อเดือนที่อยากจะได้เนี่ยก็คือจะต้องมาขอ Thailand Pass ให้หมดจะต้องมาศึกษากฎระเบียบมากมายให้หมด อ๋อเขาหมายถึงโรงแรมนะครับอ้างไม่รู้รายละเอียดไม่ได้ ถ้าพูดกันตรงๆเมื่อวันนี้22พฤศจิกายน22วันแล้วโรงแรมจะบอกไม่รู้รายละเอียดไม่ได้ หรือยังทำให้ถูกต้องไม่ได้ไม่สามารถให้เหตุผลแบบนี้ได้ดูแล้วเป็นการเจตนาขายเฉพาะห้องพักไม่รวมรถรับส่ง และการตรวจ PCR โดยโรงพยาบาลคู่ปฏิบัติการ ดูเหมือนว่าเขายังไม่เข้าใจนะ คนต่างชาติเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็ต้องจองผ่านเว็บจองมาก่อน เขาไม่ได้ว่าต้องไปคุยกับโรงแรมโดยตรง แล้วก็แน่นอนว่าโรงแรมเขาก็ต้องมีขายทั้งห้องปกติเฉพาะคนไทยในประเทศหรือคนต่างชาติที่พ้นจากการกักตัวที่คุณบอกว่าตรวจโควิดเป็นลบก็อิสระได้ทั่วไทยแล้วเขาจะอยากไปเที่ยวไหนต่อเขาก็ต้องพักห้องปกติใช่ไหมจะมาพักห้องรวมการตรวจโควิดได้ยังไง ฉะนั้นเขาก็ต้องมีขายห้อง2แบบแล้วก็ที่หละหลวมคือ การพิจารณา Thailand Pass ที่มี Auto Approve อย่างที่อ๊อฟบอกว่าตรวจเฉพาะฉีดวัคซีนแล้วก็ให้ผ่านให้ QR มาเลยอันนั้นน่ะหละหลวมเอง โดยโรงแรมบางแห่งมีการจัดแพ็กเกจจริง แต่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวเลือกแพ็กเกจที่ไม่รวมได้ หมายถึงไม่รวมการตรวจ PCR เหรอและมีการจัดการตรวจ RT-PCR ด้วยตนเองโดยไม่มีโรงพยาบาลคู่ปฏิบัติการ ถือได้ว่ามีเจตนาหลอกลวงนักท่องเที่ยวเพราะส่วนหนึ่งเมื่อนักท่องเที่ยวไม่ทราบได้ซื้อไปแต่พอถูกปฏิเสธที่สนามบิน โดยที่ผ่านมาถือว่านักท่องเที่ยวรับฟังและร่วมมือเป็นอย่างดีแต่ต้องถือว่าเป็นการทำให้ประเทศชาติเสียชื่อเสียงและกระทบกับความเชื่อมั่น ที่สำคัญเมื่อนักท่องเที่ยวยืนยันว่าจะเข้าพักที่โรงแรมชาพลัสบวกกับแพ็กเกจที่มีรถรับส่งก็ต้องยกเลิกโรงแรมที่จองมาก่อนล่วงหน้าและโรงแรมที่ยืนยันว่าจะไม่คืนเงินให้กับนักท่องเที่ยวต้องเรียนว่าทางข้าวต้มได้รับรู้และได้รับรายงานมาตลอดขอความร่วมมือเอกชนโรงแรมที่เราต้องทำไปในทิศทางเดียวกันให้ถูกมาตรฐาน ขอความร่วมมือทำไมก็ลงโทษไปดิขู่เป็นอย่างเดียวอ่ะขู่ให้กองเชียร์เห็นไหมอย่างงู้นอย่างนี้เป็นอย่างเดียวอ่ะเรื่องพวกนี้ไม่ได้เพิ่งเกิดนะครับไม่ได้เพิ่งเกิดเป็นครั้งแรกนะ ตั้งแต่ไอเราเที่ยวด้วยกันแล้วอ่ะก็เคยได้ยินข่าวลักษณะนี้ ว่ามีโรงแรมที่เป็นกลโกงหรืออะไรอย่างเงี้ยอ้าวแล้วคุณก็ไม่ได้จัดการเหรอหรือยังไงถ้าคุณจัดการคุณก็ไม่ต้องมาพูดอะไรทำนองนี้ เอาเป็นว่าต้นตอของเรื่องทั้งหมดนะครับก็คือกฎระเบียบที่มันยุ่ง ออกความยุ่งมาเองมันก็เลยเป็นช่องทางช่องว่างให้มีการละเมิดบางอย่างได้ซึ่งจะจัดการก็จัดการไปแต่ว่าไม่จำเป็นต้องมาออกข่าวให้คนในประเทศเขากังวลว่าเหมือนกับเดี๋ยวเชื้อมันจะมาหลุดรอดมาได้หรืออะไรอย่างเงี้ย และนี้เอาแค่สรุปนะครับนี่ไงสุดท้ายก็คือวกเข้าเรื่องละชวนสถานประกอบการทำมาตรฐานกินน้ำชาหรือน้ำชา plus ปัจจัยความสำเร็จเนี่ยเป็นเพราะว่าพวกเราต้องร่วมมือกันติดตามมาตรการมากมายอย่างใกล้ชิดไม่ย่อหย่อนมาตรการและขอความร่วมมือไปยัง เอกชนสถานประกอบการให้ร่วมมือปฏิบัติตามมาตรการ COVID Free Setting อย่างเข้มงวดคืออารมณ์เหมือนแบบเปลี่ยนประเทศให้กลายเป็นระบบของเขาอะ เนี่ยไงหากยังไม่ผ่านมาตรฐานน้ำชาหรือน้ำชา plus สามารถดูได้เว็บไซต์ของกรมอนามัยเมื่อเข้าสู่มาตรฐานจะรองรับการเปิดประเทศจะผ่อนคลายได้มากขึ้น แล้วก็เราก็เลยเถิดไปหมดทุกอย่าง มาตรฐานน้ำชาหรือน้ำชา plus เนี่ยจะไม่ระบุเฉพาะโรงแรมหรือร้านอาหาร แต่หากเป็นสถาบันกวดวิชา สอนดนตรี ขนส่ง สาธารณะ รถตู้ รถประจำทาง ไม่ประจำทาง บริษัทนำเที่ยวสามารถรับมาตรฐานน้ำชา plus ได้ นี่ออฟก็อยากจะรู้นะ เมื่อคุณพูดถึงรถประจำทางไม่ประจำทางมาเองเนี่ยนะ แสดงว่ารถสภาพโทรมๆเนี่ยสายตีนผีอ่ะก็สามารถเป็นมาตรฐานน้ำชา plus ได้ใช่ไหม ตอนนี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ